สวัสดีค่ะเพื่อนๆฟอกค่ะ พบกับฟอกได้ใน What Does Foxy Say นะคะ กับเรื่องที่เพื่อนๆรู้สักหน่อยก็ดีเหมือนกันเนาะ อ่ะโอเค เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด Subscribe ฟอกด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟอกในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ วันนี้ฟอกจะมาแชร์กับเพื่อนๆเกี่ยวกับอาหารที่ชื่อแปลกแปลกแปลกมากๆหาทานได้ยากมากด้วย นั่นก็คือผัดสับปะแยกนั่นเอง ผัดสับปะแยกนะคะ เรียกว่าสับพะแยก ผัดสับปะแยกนี้ตามตำรานะคะ หลายๆที่น่ะ เขาบอกว่าเป็นอาหารของโปรตุเกส เป็นคล้ายๆกับอาหารสยามโปรตุเกสอาจจะเรียกว่าอาหารฟิวชั่นก็ได้เนาะ แต่โบราณอาจจะไม่มีบัญญัติคำว่าอาหารฟิวชั่น ก็เลยเป็นลูกผสมระหว่างอาหารโปรตุเกสกับอาหารไทย ต่อไป ถามว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นอาหารโปรตุเกสก็คือ มันจะเป็นอาหารของชุมชนกุดีจีนค่ะ เนาะชาวกุดี คนกุดีจีนก็จะมี ชาวจีนชาวพุทธ ชาวคริสต์อาศัยอยู่ด้วยกันชาวคริสต์ก็คือชาวโปรตุเกสนั่นเองเรารู้ได้ไงว่าเป็นอาหาร ของโปรตุเกสก็คือ อาหารที่เจ้าสับพะแยกเนี่ย มัน มีเครื่องเทศ สองชนิดที่มันเป็นเบสของอาหารโปรตุเกสเลยนั่นก็คือ ลูกผักชีกับยี่หร่าค่ะ บางที่นะคะบอกว่าคำว่าสับพะแยกมาจาก subject หรือ subject ซึ่งเป็นกริยาของอาการสับอะค่ะสับบางสิ่งบางอย่าง แต่ฟอกอะ ไปดูใน dictionary นะคะ ที่เป็น อังกฤษโปรตุเกส มันก็ มีนะคะคำว่า subject เนี่ยมันมี แต่ มันก็งงๆเนาะ เรามาฟังกันดูดีกว่าบางที่เขาก็บอกว่า คือคนเรียน ภาษาโปรตุเกสเลยเนี่ยเขาบอกว่า subject อะ subject หรือ subject เนี่ย อะไรสักอย่างเนี่ยฟอก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกหรอก เป็นการกร่อนเสียง แปลว่าอาการสับ หรือบางที่ก็บอกว่า subject เนี่ย มันเป็น เหมือนกับ เป็น verb อะ แปลว่าของคนในอาณัติของพระราชา ซึ่ง ถ้าเอามารวมกับไอ้ผัดเนี่ยมันก็คือ อาหารของ คนในอาณัติของพระราชาที่ทำกิน มันก็แปล ราวๆนี้แหละ ฟอกอาจจะแปลไม่ถูกสักเท่าไหร่เนาะ เพราะ อาจจะพูดได้ว่าไม่สันทัด ภาษานี้ หรือใครไปเจออะไรมามากกว่านั้นก็คอมเมนต์บอกฟอกได้นะ ฟอกจะตามอ่านของทุกคนเลย โอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ ไอ้เจ้าผัดสัพแยกเนี่ยมันถือเป็นว่าตัว signature เลยของ อาหารโปรตุเกสในกุฎีจีนก็ว่าได้นะ นอกจากเจ้าขนมกุฎีจีนที่ มีอยู่ ที่มันดังมากๆป๊อปมากๆในตอนนี้ ก็มีไอ้เจ้าขนมสัพแยกเนี่ยไอ้เจ้าสัพแยกเนี่ย จะทานเล่นๆเป็นอาหารว่างก็ได้ โดยที่เอาแบบ เอามาโปะหน้าขนมปังหรืออะไรก็ได้กระทงทองอะไรก็ได้ หรือว่าจะกินเป็น อาหารกับข้าวก็ได้ เป็นอาหารที่เรียกว่าอเนกประสงค์เลยทีเดียว ต่อไป ไอ้เจ้าขนมสัพแยกเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยก็ไม่มีใคร ทราบแน่ชัด แต่ว่า ถ้าอยากไปทานจริงๆมันมีอยู่สองที่ ที่มีไอ้เจ้าสัพแยกเนี่ย เท่าที่ฟอกไปลอง หาดูนะมันมี อยู่สองที่ถ้าไป วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ มันก็จะมีที่ พิพิธภัณฑ์กุฎีจีน อยู่ซอย3แต่ถ้าไปเสาร์อาทิตย์ ก็จะมี บ้านสกุลทอง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนเลย แต่ไอ้เจ้าสัพแยกของ พิพิธภัณฑ์ เขาจะเสิร์ฟมากับขนมปังเขาเรียกว่าสัพแยกบัน แต่ว่าถ้าเป็นของบ้านสกุลทอง มันจะมีอยู่สองอย่างคือถ้าเรา ไปจองล่วงหน้า เขาให้จองล่วงหน้า3 วัน เรา จองชุดอาหารชาววังเราจะได้กินสัพแยกแบบ กับข้าว แต่ว่าถ้าเรา walk in ไป เราสามารถสั่งเป็นชุดของว่างได้ เราจะได้กินสัพแยกแบบกระทงทอง ที่ใส่มาเสริมในกระทงทอง เอาละ พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว เรามาดูวิธีทำคร่าวๆกัน เริ่มตั้งแต่ตำน้ำพริกก่อนนะคะให้มีกลิ่นหอม น้ำพริกส่วนผสมในน้ำพริกมีอะไรบ้างก็จะมีกระเทียม มีพริกชี้ฟ้า มี หอมแดง มาตำรวมกันนะคะอย่าให้พริกแล่นใบพริกแล่นใบคืออะไรอย่าให้มันเป็นพริกมันเป็นใบๆอ่ะ เป็น ชิ้นชิ้นใหญ่ๆอ่ะ ส่วนตัวฟอกนะฟอกจะเอาพริกลงไปตำก่อนแล้วดูให้เนียนแล้วเราค่อยใส่ไอ้กระเทียมกับหอมลงไป แล้วต่อไปก็เอา ลูกผักชีไปคั่ว จนคั่วขนาดไหนคั่วจนแบบกลิ่นมันตีขึ้นมาให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมา แล้วก็ใส่ถ้วยผักไว้ แล้วก็เอาลูกยี่หร่า มาคั่วอีกเหมือนกันคั่วด้วยไฟอ่อนเหมือนกันเลย พอคั่วด้วยไฟอ่อนให้น้ำมันหอมระเหยมันระเหยขึ้นมาแล้วก็ใส่ถ้วยผักไว้ ที่เราไม่คั่วสองอย่างพร้อมกันเนี่ยมันจะสุกไม่พร้อมกัน แล้วก็ มี ขมิ้นผง ขมิ้นผงเราก็คั่วเหมือนกัน แต่คั่วด้วยไฟอ่อนแป๊บเดียวนะพอกลิ่นมันเริ่มมีกลิ่นอ่ะเราก็เอามาใส่ถ้วยพักไว้เหมือนกัน ต่อไปเราก็จะเอาไอ้เจ้าสามตัวเนี้ย มา ใส่ตำรวมกันเป็นน้ำพริกของเรา พอเสร็จน้ำพริกแล้ว เราก็จะ เอากระทะมาใส่น้ำมันนิดนึง สัก ประมาณ2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เอาน้ำพริก รอกระทะให้ร้อนก่อนแล้วก็ใส่ น้ำพริกลงไปเอาไปคั่ว ให้น้ำพริก ไม่สิบอกว่าคั่วไม่ได้เพราะมันใส่น้ำมันเนาะ เอาไป ทอดเจียวน้ำพริกจนน้ำพริกหอม ประมาณนี้ พอน้ำพริกหอมแล้วเราค่อยใส่ เนื้อสัตว์ลงไป โดยปกติแล้ว ไอ้ผัดสัพแยกเนี่ยเขาจะใช้ เนื้อวัว แต่ในที่นี้ หนึ่งฟอกหาเนื้อวัวไม่ได้สองเนื้อวัวมันแพง <laughs> ก็เลยเอาเนื้อไก่ใช้แทน มันก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะ มันเป็นเนื้อสัตว์เหมือนกันเนาะ ต่อไป พอเราใส่เนื้อวัวแล้ว แล้วก็ผัดไปสักพักหนึ่งจน เนื้อสัตว์เกือบสุกแล้ว มันก็ถึงเวลาที่เราเอาไอ้เจ้า มันฝรั่งหั่นเต๋า ที่เราต้มไปแล้วใส่ลงไปแล้วก็ผัดรวมกัน พอผัดไปสักพักหนึ่ง เราก็จะมาปรุง ด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง น้ำส้มสายชู สอง ใส่น้ำตาลไปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะ แต่ว่า คนที่กุฎีจีนอ่ะเขาจะกินหวานเขาจะติดหวาน แต่ฟอกว่ามัน อย่าให้หวานเกินไปแหละดีแล้วกับข้าวมันคาวเนาะ ของคาวไม่ควรจะหวานมาก ไม่รู้เลยความรู้สึกส่วนตัว ต่อไป พอใส่น้ำส้มสายชูกับน้ำตาลแล้วก็มีน้ำปลาเนาะ แต่ ส่วนตัวฟองเนี่ย คือเอาไงเดีย จะบอกว่า บ้านฟองอะ ทำผงนัวกินเองไง ก็เลย มันสะอาดปลอดภัยอยู่แล้ว เราก็เลยใส่ผงนัวลงไป พอ เสร็จแล้ว เราก็จัดจานพร้อมเสิร์ฟได้เลย หรือ ถ้าใครอยากจะกินกับขนมปังก็สามารถทำได้นะเอาขนมปังมาตัดเป็นแผ่นแล้วก็เอาไอ้เจ้าผัดสัพพะแยกเนี่ยวางโปะลงไปบนขนมปัง หรือว่า จะกินเป็นกับข้าวก็ได้ ส่วน เท่านี้ก็คือ คร่าวๆของวิธีการทำขนม วิธีการทำผัดสับปะแยกเนอะ ส่วนเพื่อนๆใครอยากจะลองทำนะ ก็ถ้าทำเสร็จแล้วได้ผลยังไงแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกฟอกด้านล่างด้วยนะ สำหรับอาทิตย์นี้ฟอกไปก่อนละค่ะบ๊ายบายเจอกันอาทิตย์หน้า